เฮ้ยโอ้โหอยู่บนหัวผึ้งเกือบต่อยพี่น้อง โอ้เนี่ยครับ ผึ้งใหม่มั้งเนี่ย ไปเกือบสวย โอ้โห <laughs> โอ้โหครับพี่น้องครับ เนี่ยครับเกือบสวยเลย ครึ่งเกือบต่อยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันล้างตรงเนี้ยรอยล้างเนี่ยล้างเบ้อเร่อเลยครับ มาอยู่แถวแถวคอนเก่า โอ้โหผึ้งเกือบต่อย พี่น้องเอ้ย เจอแล้วพี่น้อง อยู่ในป่ายูคานี่จริงๆครับเกาะหมก มีแต่ต้นไม้ล้มไม้เอ็นในเนี่ยครับ หลังไม่ค่อยใหญ่มากครับแต่ก็ใช้ได้ครับ นู่นครับ เดี๋ยวมันจะย้อนแสงสักหน่อยนึง ลุก นู่นครับอยู่ต้นเอ็นเอ็นนู่นเลย ทรงนี้แก่หรือเปล่าเนาะพี่น้อง เนี่ยครับ เกาะอยู่นี่เลยครับ ไปสักครู่ครับเดี๋ยวสโลว์กันครับ เสียงเหมือนมีรถอยู่แถวๆรถผมจอดครับ ไม่รู้เสียงรถใคร ห่วงของครับไปต้องรีบตีครับห่วงรถห่วงของ ไปจุดครบเรียบร้อยพร้อมลุยครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับ ขี่รถผ่านมาเจอผึ้งอยู่ติดทางหนึ่งรังครับตรงนู้นครับ อยู่ติดทางเลยครับพี่น้องอยู่กับต้นกฐิน เมื่อกี้เดินเข้าไปดูมาแล้ว ว่าจะมาหาดูตัวตัวยังไม่ออกเลยเดินดูดูก็ไป ดูมาเรื่อยๆก็เจอนี่ครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดตรงรูปโปรไฟล์สีแดงๆนั่นครับ ผมจะพาไปดูพี่น้อง โอ้เดี๋ยวติดอะไรเนี่ย ไม่รู้รถจะวิ่งเยอะหรือเปล่าอยู่ติดทางด้วย เนี่ยครับพี่น้อง มีรถวิ่งเยอะซะมั่งจะตียากหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยอยู่อย่างนี้เลยครับ หลังสวย จะนางฟ้าหรือเปล่า เนี่ยครับข้อเสียอยู่ติดทางนี่แหละครับ ไม่รู้ตัวจะออกไปทางหรือเปล่า จะกวนเขาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไปครับสักครู่ครับ ไปครับลุยเดี๋ยวต้องรีบตีครับอยู่ใกล้ทาง ครบ ครบคนไม่ค่อยอยากติด ลุ้นน้ำหวานนะครับว่าจะเป็นยังไง ต้องรีบตีครับมันอยู่ใกล้ทาง โอ้อ่อนไปหรือเปล่าพี่น้องเดี๋ยวสักครู่ครับจุดครบใหม่ก่อน ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับพร้อมลุย เดี๋ยวต้องรีบๆตีหน่อยครับมันอยู่ใกล้ทาง ข้างหลังเป็นครับ โอ้สวยอยู่ครับ ต้องรีบหน่อยครับสวยอยู่ครับหลังน้ำหวานดี อยู่ติดทางครับช้าไม่ได้ ติดตรงนี้ เกสร น้ำหวานอย่างงามครับ เทียบ น้ำหวานอย่างสวยครับ หลังอ่อนหนึ่งชิ้นที่สวยครับ ร้อนร้อนจังตอนนี้ เนี่ย มาเรียบร้อยครับพี่น้องออกกันครับ ไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อ เดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนว่า ต้นนี้มีผึ้งอีกหรือเปล่า ไปครับไปหาที่อื่นกันต่อครับ ได้รังสวยแต่เช้าเติมโชคแล้วครับ ไปครับ มาดักดูอีกที่หนึ่งครับพี่น้อง มีตัวกินดอกไม้ลาบทางด้านนู้นเต็มเลยผมไม่ได้ถ่ายให้ดู มันอยู่ข้างบ้านเขาหมามันเห่า เมื่อกี้มีตัวบินเข้าไปป่ายูคานี่หนึ่งตัว เข้าไปป่ายูคาเนี่ยครับ นี่ไปอีกแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวขอดูตัวก่อน เดี๋ยวถ้าเจอรังแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีครับสักครู่ครับ มาดักดูตัวข้างป่ายูคาอีกทีนึงครับ ตัวกินอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ตรงทางที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ บินเข้ามาแถวๆระยะนี้ครับ ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนของป่ายูคา จะตามยากหรือตามง่ายแค่ไหนยังไม่รู้ ต้องลุ้นกันครับ คิดว่าเจอครับ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนึง เนี่ยครับ มีตัวมากวนกระแป๋งผึ้งที่ผมตีมาตะกี้ เดี๋ยวสักครู่ครับ ขอเข้าไปค้นหาในป่าครับ ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีครับ เจอแล้วพี่น้อง อยู่ในป่ายูคานี่จริงๆครับ เกาะหมก มีแต่ต้นไม้ล้มไม้เอ็นในเนี่ยครับ หลังไม่ค่อยใหญ่มากครับ แต่ก็ใช้ได้ครับ นู่นครับ เดี๋ยวมันจะย้อนแสงสักหน่อยนึง ลุก นู่นครับ อยู่ต้นเอ็นเอ็นนู่นเลย ทรงนี้แก่หรือเปล่าเนาะพี่น้อง เนี่ยครับ เกาะอยู่นี่เลยครับ ไปสักครู่ครับ เดี๋ยวสโลว์กันครับ เสียงเหมือนมีรถอยู่แถวๆรถผมจอดครับ ไม่รู้เสียงรถใคร ห่วงของครับ ไปต้องรีบตีครับ ห่วงรถห่วงของ จุดครบเรียบร้อย พร้อมลุยครับ ห่วงของไม่รู้เสียงรถใคร สวยๆทีเด้ออย่าแก่เด้อ เป็นไงเนาะแก่ไปแล้วครับ แดงเถือก โอ้โห เหลือแต่น้ำหวานครับพี่น้อง รังไม่เหลือแล้ว แก่ครับ โอ้ ติดอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยครับได้แต่น้ำหวาน น้ำหวานสวยอยู่ครับ ส่วนรังไม่เหลือแล้ว อ๋อ ได้น้ำหวานก็ยังดีครับ ได้แค่น้ำหวานก็เอาแล้วครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องปาดน้ำหวานกันดีกว่าครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาแต่น้ำหวานครับ ขอถุงครับ แค่ อะไรหล่น ยิ่งรีบเหมือนยิ่งช้าครับ รีบไม่ใช่อะไรครับ ห่วงรถครับ มีเหมือนเสียงรถ อยู่แถวๆรถผมจอดครับ สักครู่ครับ ยิ่งรีบเหมือนยิ่งช้า แค่ถุงลูกเล็กก็พอครับ เรียบร้อยครับพอได้กินครับรังปล่อยไว้ครับไม่เอาครับ ไปเดี๋ยวออกกันครับห่วงรถครับ ไปครับ อย่างไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับไปครับ มาเจอตัวกระดอกมันครับ บินกลับหลังเข้าป่าอ้อยครับ บินเข้าป่าอ้อยข้ามไปเนี่ย ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนฝั่งนู้นเหมือนมันจะมีสระ มีสระน้ำอยู่ครับฝั่งนู้น นี่ไปอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงสระน้ำกันครับ ตรงที่ตอมดอกไม้เนี่ยยังไม่เจอครับมาเจอตัวก็ดอกมัน อีก เดี๋ยวขี่รถเข้าไปทางนี้ครับ ไปครับลองไปดูตรงสระน้ำนั่นกันดีกว่าครับ สระตรงนั้นผมเคยได้ไม่รู้มันเตียนหรือยังเมื่อก่อนมันเป็นป่ากระถินอยู่ ไปครับ มาดักดูตัวตรงนี้บินเข้าช่องนี้ครับพี่น้อง เห็นแวบไปเนี่ยครับ ป่าอ้อยรกซะด้วยเนี่ยไปอีกแล้ว โอ้ไปเป็นแถวเลยครับพี่น้องไปเดี๋ยวตามกันครับ มุดป่าอ้อยมาครับอย่างรกเลย จะเงื้อดูตัวกันครับว่าจะลงตรงไหน สระตรงนี้แหละครับอยู่นี่แน่นอนครับ จะอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองตรงนี้ยังไม่เห็นตัว ยังไม่เห็นตัวครับตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้ตัวอะไรบินไปบินมาทางนู้นมั้งครับ น่าจะแถวทางนู้นนะครับไปแวบ ไปครับ ลุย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  เดี๋ยวสักครู่นะพี่น้อง เห็นตัวบินมาขึ้นมาช่องนี้แหละ ลืมลืมเลยแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวสักครู่เด้อ ผึ้งลงต่อหน้านี่เหรอวะเนี่ย โอ้ น่าจะต่อหน้านี่แหละเดี๋ยวเหยียบผึ้งเดี๋ยวดูดีๆก่อน ทำไมยังไม่เห็นรัง เอ๊ะเดี๋ยวผมวางของสักหน่อยก่อน เดี๋ยวต้องมุดลงไปดูข้างล่าง ดูช่างแล้วดู โอ้ มีรอยผึ้งล้างมั้งเนี่ย รอยผึ้งล้างครับพี่น้อง ตัวมันขึ้นอยู่ข้างหน้าแถวๆเนี้ย เดี๋ยวต้องลงไปดูข้างล่างนี่ก่อน ไปดูชะเง้อดูตัวว่ามันเข้าออกตรงไหน ลกอยู่ ตรงไหนน้ออยู่ฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้ก็ไม่รู้ โอ้ โอ้โหอยู่บนหัว ผึ้งเกือบต่อยพี่น้อง โอ้เนี่ยครับ ผึ้งใหม่มั้งเนี่ย ไปเกือบสวย โอ้โห <laughs> โอ้โหครับพี่น้องครับ เนี่ยครับเกือบสวยเลย ครึ่งเกือบต่อยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันล้างตรงเนี้ยรอยล้างเนี่ยล้างเบ้อเร่อเลยครับ มาอยู่แถวแถวคอนเก่า โอ้โหผึ้งเกือบต่อย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีบินเลยไปทางไหนไหม เผื่อมันไม่ใช่หลังเดียวพี่น้อง ต้นกระถินเยอะ เดี๋ยวสักครู่เด้อขอลองเดินดูแถวนี้ก่อนเผื่อมีอีกรัง ครบเรียบร้อยพี่น้อง ต้องจัดครับเอาไว้ก็ไม่เหลือครับคนตามตัวเก่งกันครับสมัยนี้ เพิ่งจะตอดจะลอดใต้รังไป เนี่ยครับพี่น้อง เอาไว้ก็ไม่เหลือครับต้องลุยครับได้แต่น้ำหวานก็เอาครับ เดี๋ยวให้ดูดีๆครับเดี๋ยวจุดครบสโลกันมันจะหย่อนใส่ละ เนี่ยครับ ไปลุยครับเดี๋ยวมันจะต่อยเอา มันเริ่มหย่อนแล้วเดี๋ยวจุดครบสักครู่ครับ มีอะไรบ้างน้อพี่น้อง คือจะบ่มีอะไรเท่าล่ะ โอ้ ปล่อยไว้ครับไม่มีอะไรครับโอ้ย จะอยู่อีกบ่น้อพี่น้องเอ้ย ยังไม่มีอะไรครับเดี๋ยวปล่อยไว้ครับ โอ้ยไม่อยู่ซะมั่งพี่น้องเอ้ย เฮ้ยไปไปไปถอยครับปล่อยไว้ดีกว่า เสี่ยงครับ เมื่อกี้ลุยเข้าไปในป่ายูคาด้วยครับ ดูตัวที่มันกินดอกหญ้าครับ ไม่เจอครับพี่น้อง เจอแต่ผึ้งอ่อนรังเดียวครับ อยู่ที่อยู่ต้นกระถินลอดใต้รังผึ้งครับ เกือบเกือบจะโดนผึ้งต่อย มันไม่ใช่รังนั้นครับ มันบินคนละสาย อ่ะมันกินดอกมัน มันมันบินมาทางเนี้ยแหละครับ หาไม่เจอป่ามันรกจัด รกแล้วก็ป่ายาวมาก ป่ากว้างไปนู่น เมื่อกี้เดินลุยผ่าครึ่งเดินครึ่งกลางจากรถ แล้วก็มาทะลุเนี่ยครับ ไม่เจอครับพี่น้อง ไม่รู้อยู่ยังไงมันรกเกิน บุกไม่ไหวจะตับจะแตก <laughs> รกตึ๊บ เมื่อก่อนตอน ตอนป่าเตียนเมื่อสองปีที่แล้วผมเคยได้แถวๆระยะเนี่ยครับ ป่าระยะแถวๆตั้งแต่เนี่ยมาเนี่ยครับ <coughs> จะอยู่ไม่ลึกครับอยู่มินๆ อยู่กับต้นตะขบต้นปอ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับมันผุหมด แห้งตายหมด ต้นยูคาก็มีไม่เยอะมีแต่ต้นพงเยอะเพียบเลย มันหาไม่เจอพี่น้อง ไม่รู้ไปอยู่ยังไง ไปเดี๋ยวกลับกันดีกว่าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ